อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ โอเค เอานะครับสวัสดีผมกล่าวผม newzkung เกม Crown of Hero นะครับผมมงกุฎแห่งฮีโร่นั่นเองนะผมหรือชื่ออังกฤษมีอีกชื่อหนึ่งที่มีชื่อว่า Brave Blade นะถ้าเกิด search ทั้งชื่อ Crown of Hero แล้วก็ Brave Blade ไว้ใน App Store หรือ Play Store จะเจอทั้งสองเกมนะผมเป็นเกมเดียวกันนะหน้าตาจะต่างกันแต่ว่าเกมข้างในเหมือนกันเป๊ะเลยนะผมแต่ต่างกันที่ Brave Blade เป็นเกมเซิร์ฟอังกฤษนะผมเซิร์ฟต่างชาติส่วนในของ Crown of Hero เนี่ยเป็นเซิร์ฟไทยที่เพิ่งเปิดใหม่วันที่25ที่ผ่านมานี่เองนะครับผม25พฤษภาคม2560วันนี้ก็จะมาเล่นเกมนี้กันซึ่งเกมนี้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะประมาณว่าสโลแกนคร่าวๆว่าเป็นเกมที่ต่อสู้โดยใช้ฮีโร่เพื่อมาปรนเปรอหรือว่ามาเลี้ยงสาวๆนั่นเองนะครับผมคือเหมือนว่าเราจัดการศัตรูที่เป็นเหล่า mutant ปีศาจเพื่อมาเปย์สาวๆทำนองนั้นนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงนั้นที่ผมพูดถึงมาเนี่ยก็มารับชมกันนะครับผมมา
ข้าจะนำทหารเทพทั้งแผ่นดิน
โอเคก็จะเข้าสู่หน้าจัดการตัวละครเลือกตัวละครกันนะผมก็จะมีทั้งตัวละครสาย attack แล้วก็สายเวทมนต์นะครับผมอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบจะเลือกหญิงชายหรือเลือกสายเวทสาย
ข้าจะนำทหารเทพทั้งแผ่นดิน
กายภาพมากกว่านะครับผมซึ่งผมเป็นคนที่ชอบสายเวทนะผมก็เลยเลือกตัวละครผู้หญิงแล้วกันนะครับผม
อาวุธ
แบบถือปืนคล้ายๆประมาณปืนเวทมนต์นะผมน่าสนใจดีแล้วก็ตั้งชื่อตัวละครนะผมว่า raccoon คุงซึ่งผมเพิ่งสร้างเนี่ยตัวละครวันที่26นะผมคิดว่า ไม่ซ้ำนะใช่ไหมโอเคไม่ซ้ำนะผม story ผมจะไม่พูดมากแล้วกันนะผมมันค่อนข้างที่จะมีพูดถึงเยอะแล้วเป็นภาษาไทยด้วยน่าจะอ่านกันเองได้นะผมก็เลยคิดว่าให้ดูคร่าวๆของการเล่นกันดีกว่านะว่าเกมนี้มีอะไรเล่นกันบ้างนะผมต้องบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่มีส่วนของการต่อสู้เป็นรองแต่ว่ามีอีเวนต์พิเศษเป็นหลักมากกว่านะผมนะผมคิดว่างั้นมากกว่านะผมคือมันมีบางอย่างที่พอเกินเรื่อง10ไปอ่ะรู้สึกว่ามันไม่ปกติกับเกมทั่วไปนะผมที่ผมจะพูดถึงในตอนนี้ เอาว่าเราจะเก็บไว้ก่อนนะกลับไว้ก่อนดีกว่านะครับผม ซึ่ง หลักๆของเกมนี้จะอยู่ที่ความเด็ดของเกมนี้อยู่ที่ท่าไม้ตายรวมนะผมคือท่าไม้ตายที่ใช้2คนขึ้นไปในการต่อสู้โจมตีที่เห็นนี้นะผม damage แรงมาก สำคัญที่การออกท่าทางมากกว่านะคือท่าทางมันดูสวยนะผมที่ผมว่านะ ออกแนวแบบเรียกว่าไงดีอ่ะมันเป็นเกมแนว RPG Turn Based นะผมที่มีลักษณะบางอย่างที่ไม่เหมือนกับเกมอื่นนะผมตรงที่เราต้องเลือก combo ของตัวละครด้วยนะผม ส่วนเรื่องราวขอข้ามแล้วกันนะซึ่งส่วนใหญ่ skill ของตัวละครจะออกเป็นแนว auto แล้วก็เราเวลาจะใช้เองนะผมแต่จะมี skill พิเศษอย่างเช่นกรณีนี้ก็คือถ้ามี combo แล้วก็แถบไอ้ตรงวงๆเนี่ยมันเต็มนะผมสามารถจะกด skill ได้ แล้วถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครที่เป็นคู่ที่มันเป็นคู่กันอ่ะอย่างเช่นตัวละครเนี่ยทีน่าก็คือเขี้ยวอสูรเขี้ยวสวรรค์กับตัว ชื่ออะไรนะป้ายคณี2ตัวละครนี้นะผมที่เป็น combo กันเองมันจะเกิด skill นี้ขึ้นมาถ้าเกิดว่าแถบเต็มนะครับผมโอเคครับผมว่าผ่านส่วนของการฝึกฝนที่ติด การสอนเล่นถึงจุดหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะเล่นเองได้ตอนนี้ก็คืออิสระแล้วนะครับผมสิ่งแรกที่ผมคิดว่าควรจะทำก่อนที่เข้าเกมครั้งแรกตอนที่อิสระแล้วนี่ครับผมก็คือไปที่กิจกรรมนะครับผมกิจกรรมตรงนี้นะกดกิจกรรมแล้วก็กดเลือกเนี่ยตามลำดับเลยเพื่อที่จะรับของในแต่ละวันเช็คชื่อทุกวันกดขอออนไลน์เพื่อรับของตามเวลาที่เราเข้าอยู่ในเกมเล่นในแต่ละวันนะครับผมตรงนี้จะมีของมากมายคือเยอะมากนะผมอาจจะไม่จะพูดไม่หมดนะก็ต้องมาลองกดดูว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ถ้าตรงไหนที่มีถึงเวลาเนี่ยเช่นอันนี้ก็คือเป็นช่วงที่ให้อาหารฟรีก็คือให้พลังงานในการเล่นในแต่ละ ช่วงวันจะมีไอ้พลังงานตอนที่เราเข้าด่านนี้นะผมแล้วก็เข้าไปเล่นในส่วนเนี้ยก็คือใช้พลังงานตรงนี้นะที่เห็นนะผมใช้พลังงานก็คือใช้ด่านละ5เนี่ยอะไรตรงนี้ก็คือได้กินอาหารฟรีก็คือได้50แต่ช่วงเวลาที่มีเวลาขึ้นจากตรงเมื่อกี้นี้นะครับผมแล้วก็ที่ห้ามลืมในช่วงแรกก็คือของขวัญหรู7วันนี้นะผมก็คือจะได้ของตามวันตั้งแต่1ถึง7ก็จะได้พวกเนี้ยเป็นพวก login วันแรกได้รับเศษอาวุธนะผมตามนี้เศษกิเลนไฟ80ใบจะได้เป็นชิ้นส่วน1อันนะครับผมวันที่30เศษวันแรกวันที่2ได้50เศษก็คือครบเป็น80ก็คือได้1ชิ้นเป็นกิเลนไฟนั่นเองนะครับผมที่เป็นกรอบม่วงก็คือโอเคเลยเป็นของแรงสมควรนะผมก็รับมาส่วนอันนี้จะเป็น login วันนี้มอบอันนี้ก็คือเป็นตัวละครเซตตัวละครนะผมซึ่งเลือกได้แค่1ใน3เท่านั้นเองนะครับผมก็คือถ้าเกิดเราจะเลือกก็คือเลือกได้แค่ตัวละครเดียวเราจะมีเลือกวันอื่นอีกอันเนี้ยวันที่3และวันที่4เนี่ยจะเป็นครบ80ตัวละครเราสามารถจะเลือกเป็นแบบคนละตัวละครได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากให้ปลดล็อกตัวละครที่เราต้องการก็ต้องเลือกแต่ตัวละครนั้นเท่านั้นนะครับผมและสุดท้ายวันที่7ก็จะได้ตัวละครพิเศษอีกหนึ่งตัวที่ status ที่ดีกว่าตัวละครข้างหน้านะครับผมเกมนี้มี3ฝ่ายนะคือฝ่ายจิตฝ่ายเทพและฝ่ายมารนะครับผมซึ่งที่ว่าสามารถดูได้จากจุดนี้นะกระบวนทัพแนะนำก็จะมี3สายที่เห็นนะผมคือสายเทพสายมารสายจิตก็จะมี skill ต่างกันออกไปแล้วแต่ตัวละครซึ่งสามารถจะกดเข้าไปดูได้นะอย่างเช่นสายเทพก็จะมีตัวละครพวกนี้ขึ้นมาเป็นอันนี้เป็นแนะนำว่าเราควรจะมีทีมขนาดไหนถ้าเกิดว่าเราอยู่ในช่วงเริ่มต้นช่วงกลางของเกมหรือช่วงท้ายๆเกมที่เวลเทพแล้วอะไรอย่างนี้นะผมเป็นตัวละครที่อาจจะมีแบบต้องเติมเงินหรือว่าได้นู่นได้นี่ในระดับสูงๆหน่อยนะครับผมก็จะมีตัวละครในตามนี้ก็จะมีตัวละครที่ให้ฟรีมาที่จะไม่จะเลือกได้เมื่อกี้นี้ก็คือรู้สึกว่าจะเป็นเนี่ยนัสเซอร์เทพตัวนี้นะผมที่เป็นตัวละคร1ใน3ตัวละครจากสายเทพนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นสายจิตจะเป็นตัวละครรู้สึกว่าจะเป็นตัวนี้กระจกส่องปีศาจนี่นะครับผมตัวนี้แล้วก็สุดท้ายตัวละครสายมารก็คือรู้สึกว่าจะเป็นชื่ออะไรนะหม้อเนี่ยครับผมหม้อเหย่เนี่ยครับผมสังเกตตัวละครจะมีคุณภาพตรงนี้นะผมก็คือเป็นระดับความ ดูดีของตัวละครยิ่งตัวละครนี้มีตัวเลขมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะผมตัวละครที่65นะซึ่งก็จะมีตัวละครที่ดีกว่าตัวนี้อย่างเช่นตัวละครตัวนี้นะผมที่85ก็คือยิ่งใกล้ร้อยยิ่งดีนะผมถ้าเกิดตัวละครอ่อนๆก็จะออกแนวว่าสีก็คือจะมีเนี่ย50ก็คือดูสีนะดูสีม่วงก็คือสีม่วงก็เป็นขั้นที่ต่ำหน่อยแล้วก็ส้มจะดีขึ้นมาแล้วก็ส้มคือดีสุดนะผมแต่มันจะมีส้มหลายแบบเหมือนกันนะผมแล้วก็จะมีตัวละครสีอื่นเช่นสีฟ้าสีเขียวซึ่งจะอ่อนกว่านี้อีกนะผม นะแล้วก็สามารถจะดูได้ว่าเราควรจะเลือกทีมยังไงแล้วก็ดูข้อมูลตัวละครได้อย่างเช่นตัวละครที่เรามีก็คือเนี่ยเขี้ยวสวรรค์กับป้ายคันนี้ที่เราให้ฟรีมาก็สามารถที่จะกดแล้วลองเลือกดู skill ตัวละครความสามารถตัวละครแต่ละตัวได้นะที่เราต้องการจะดูนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาดูและวิเคราะห์ตัวละครที่เราต้องการจะเลือกเล่นได้อะไรอย่างนี้นะครับผมเช่นตัวละครนี้ก็จะมี skill ตามที่เห็นนี้ก็ไล่ดูตามฝ่ายไปนะผมทั้ง3ตัวละครที่อยู่3ฝ่ายเลยพอรู้สึกว่าเราชอบและถูกชะตากับตัวละครไหนก็เลือกตัวละครนั้นมาเล่นแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคนนะผมแล้วแต่เลยนะผมก็จะเลือกเป็นกระจกส่องปีศาจแล้วกันนะให้แบบตัวละครหญิงเป็นการเปย์ผู้หญิงโดยตรงนะครับผมแล้วก็วันที่4ค่อยจัดให้ครบตัวละครนะตามนั้นนะครับผมแล้วก็จะมีส่วนของบาเร่าตรงข้างล่างซ้ายสุดนะครับผมจะเป็นส่วนของการฝึกฝนตัวละครจะมีส่วนอื่นด้วยนะส่วนอื่นก็จะต้องปลดล็อกในช่วงอนาคตต่อไปจะมียั่วยวนมีให้ของขวัญซึ่งผมคิดว่าผมคงเล่นไม่ถึงให้ของขวัญนะเพราะว่าเวล28นั้นใช้เวลาพอสมควรนะครับผมตัวนี้ก็คิดว่ามากดได้เลยเพราะว่าเป็นตัวละครที่ใช้ยาฝึกฝนนะคือตัวละครหลักของเราเท่านั้นนะครับผมก็ใช้เรื่อยๆมันก็มาเรื่อยๆตอนที่เราผ่านด่านนะตอนนานๆนะครับเนี่ยสังเกตตรงโซฟานะครับผมมีคำว่ายั่วยวนด้วยซึ่งจะเป็นอะไรนั้นก็เดี๋ยวรอเวล14แล้วจะมาพูดถึงอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมโอเคเวล10แล้วนะครับปลดล็อกส่วนลานประลองเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็พูดคุยแล้วก็อัปเกรดทีเดียวด้วย ก็ส่วนของลานประลองส่วนอื่นคงไม่ต้องพูดถึงมากก็แค่เป็นการแชทอะไรอย่างนี้แล้วก็อัปเกรดจากเมื่อกี้ที่ได้ทีละ 5ก็เป็นเต็มที่สุดหล่อได้เลยนะครับผมส่วนของลานประลองก็คือส่วน
ความวิ่งเล่นสนุกสนานเปิดแล้ว
PVP นั่นแหละครับผมก็จะมีส่วนของสนามประลอง
ก้าวแรกที่ก้าวเข้าสู่สนามดาว คือไปสนามประลองแสดงฝีมือของตนเอง
ในการไต่แรงนั่นแหละครับผมที่ต้องมาสู้ PVP ตัวละครอื่นๆนะครับก็เข้าไปแล้วก็เป็นการ auto สู้กันอันนี้เป็น bot นะสังเกตดูจากเวล28แต่ว่าตัวละครศัตรูนั้นอ่อนมากเพราะว่ามันตั้งให้ช่วงแรกอะตั้งให้เพื่อที่จะมีศัตรูเพื่อที่จะเล่นกรณีที่คนเพิ่งเข้ามาเพิ่งเปิดเซิร์ฟใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สามารถที่จะมาสู้และไต่ rank ไปได้ระยะหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะให้มีอะไรเล่นในช่วงแรกๆของเกมพอหลังๆแล้วจะเจอแต่คนที่เป็นคนจริงที่จะโหดกว่านี้มากนะครับผม ก็มี skill ตัวละครด้วยนะผมอาจจะเพิ่งเห็นในตอนนี้เพราะว่าถ้าเกิดเล่นไปไม่นานนะกับเล่นแบบแรกๆอาจจะไม่เห็น skill ตัวละครเพราะว่ามันแถบไม่เต็มไงตอนนี้มีแถบการ heal ของตัวละครป้ายคันนี้แถบยิงหมู่ของ raccoon คุงแล้วก็เขี้ยวสวรรค์จริงๆมี skill เดี่ยวของมันด้วยนะแต่ว่าเนื่องจากว่ามีตัวละครขบวนกับป้ายคันนี้ก็เลยมี skill หมู่ตลอดเวลานะครับผมแล้วพอชนะป้าก็จะได้สุ่มของ3อย่างให้เลือกเปิดป้ายจากเมื่อกี้นี้ที่ขึ้นมานะครับผมก็โอเคอันนี้ไม่ได้เลือกอันนี้มันพอดีว่าเราไม่ได้กดมันเลย auto ให้เองนะครับผมโอเคไปที่มอลต่อโอเคอ๋อใช่ลืมบอกไปส่วนของการเปิดตัวละคร ก็คือกดจ้างจะได้ตัวละครพิเศษเพิ่มมาด้วยถ้าเกิดตรงนี้ส่วนเนี้ยจะมีการ10 ครั้งเลยเหรอ อู้ ครั้งนี้เซิร์ฟอังกฤษไม่มีนะ10 ครั้งเนี่ยเฮ้ยดีดีดีโอเคโอเคก็จะไปจะสุ่มตัวละครจะมีบอกคุณภาพบอกตัวละครพวกนี้ได้หรือว่าถ้าดวงไม่ดีก็ได้เศษนะครับผม โอเค สีฟ้าเยอะมาก <laughs> สีฟ้าเยอะเลยไม่เอาสีฟ้าเดี๋ยวสีม่วงขึ้นไปสีส้มก็ได้ส้มนะ โอเคตัวนี้50ลด attack ศัตรูแล้วก็ damage เดียวศัตรูมีโอกาสที่จะมึนงงได้นะผมแล้วก็ชะตาของตัวละครฮีโร่ชะตาเดียวกับตัวละครนี้ก็คือตัวละครนี้ต้องถ้าเกิดเลือกตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่ combo กันแล้วก็ได้ skill คู่ได้นะผมนั่นแหละ โอเคแล้วก็นัสเซอร์โอ้โหได้นัสเซอร์เลยเหรอ
ไปจนถึงจิตวิญญาณ
โอ้ โอเคเราไม่ต้องเลือกนัสเซอร์นะโชคดีไม่เลือกนัสเซอร์เราเลือกตัวละครไอ้กระจกนั่นนะครับผมโอเคแล้วก็ มีตัวละครที่ผมอยากได้จริงๆนะตัวละครหนึ่งที่ผมอยากได้แต่ว่าไม่เคยได้มาก่อนผมจะพาไปดูตัวละครนั้นในส่วนข้างหลังก็คือตัวละครนี้นี่แหละ อยากได้โซ่จับปีศาจนะผมเป็นตัวละครหมีโลลีหมีกะโลลี่อ่ะเนี่ยมีเงามีมอมีกอดด้วยสังเกตดูคุณค่า75แบบตัวแร นะแล้วก็โอเคเมื่อกี้ได้ตัวละครใหม่แล้วสามารถจะปรับตัวละครเป็นตัวละครอื่นได้นะผมเช่นเราปรับตัวละครสายฮิวออกก็ได้ <laughs> ก็สับตัวละครนั้นเปลี่ยนขุนพลนะผมเอาตัวละครนี้มาใส่แทนอะไรเงี้ย
ของเทพ
ก็จะดูแบบเทพมากขึ้น
ไปจนถึงจิตวิญญาณ
นะโอเคแล้วจริงๆเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดเรากดมอจ้างแล้วกดอันเนี้ยจะสามารถใช้ฟรีได้นะเนี่ยตามเวลาที่เห็นนะผม จ้างฟรีได้ทุกๆ10นาทีจ้างได้3ครั้งแต่ละวันนะก็ได้ตัวละครใหม่ซึ่งเป็นตัวละครสีฟ้าสีฟ้าเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็จะถึงด่านบอสของเซต2นะครับผมเร็วมากถ้าเกิดเราแบบว่ากดข้ามๆนี้จะไปได้เร็วมากนะผมมันก็มีส่วนทั้งซ้ายจะมีส่วนพูดคุยนะก็คือเป็นแชทของผู้เล่นทั้งหมดระบบแล้วก็เนี่ย ของทั่วโลกมีใครพูดอะไรไงบ้างนะผมเช่นสวัสดีก็ได้สวัสดี <laughs> สวัสดีไม่ใช่สวัสดี กดส่งไปได้นะผมก็จะขึ้นชื่อมาแล้วก็ขึ้นว่าเราคุยกับคนอื่นอะไรอย่างนี้นะผม แล้วก็ยิงอีกมากมายระบบกองทัพก็คือเป็นกิลนะผมแล้วก็ส่วนตัวไม่จะคุยกับคนที่เราต้องการคุยได้อะไรอย่างนี้นะผม <laughs> สวัสดีคนเดียวเลยนี่คืออะไรโอเค12นะผมข้อความเด้งกับกวาดล้างเหรอโอเคส่วนของข้อความเด้งนะผมเป็นส่วนที่ผมชอบมาก สังเกตเห็นจากข้อความเด้งมันจะมีข้อความขึ้นมาเช่นโอ้โห อบอวลด้วยไปด้วยรักเห็นใจ สามารถจะเลือกเองได้ก็คือจะมาพิมพ์ตรงนี้ไปเอ้ย skill ขึ้นเฉยนั่นแหละพิมพ์ไปนะผมเช่นพิมพ์ว่า raccoon น่ารักไป แล้วปั๊บ ระหว่างที่ต่อสู้เนี่ยไป auto ไปตกลงปั๊บแล้วกดส่งไปนะผมจะขึ้นข้อความออกมาตอนที่เราเล่นเนี่ยครับผมอยู่ในสุดนี้นี่ครับผม raccoon คุงแล้วมันก็จบเกมพอดีไปเลยไม่ทันได้พูดถึงเลย เอาทีนึงนะเราเข้าไปในเกมใหม่นะผมแล้วกดดูทีนึงเป็นการเด้งข้อความขึ้นมาเหมือนกับว่ามีการเชียร์เกมอยู่ครับผมแล้วก็มีข้อความว่าเอาสู้สู้สู้อะไรอย่างนี้เป็นแนวออกแนวออนไลน์ว่ามีคนกำลังเชียร์เราอยู่แล้วก็ ผมเชื่อว่าต้องมีคำพูดที่ออกแนวคำหยาบบ้างที่เห็นนะผม <laughs> นั่นแหละก็จะมีเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟไทยแล้วเข้าใจว่าเด็กไทยเยอะนะโอเคพอดีว่ามันไปเวล14แล้วก็ขออนุญาตข้ามไปพูดถึงส่วนของบาร์เหล้ายั่วยวนก่อนแล้วกันนะผม <laughs> จุดนี้คือจุดที่ผมเงิบตอนนี้ผมเล่นครั้งแรกเงิบแบบโคตรเงิบนะผม ส่วนนี้เป็นส่วนที่อยู่บนโซฟา
นายท่าน รู้จักแต่เทคนิคการต่อสู้ไม่พอหรอก
ปลดคลิกยั่วยวนในท่านสงสัยใช่ไหมว่าในบาร์เราจะยั่วยวนยังไงใช่
ต้องเล่นยั่วยวนสิ ดึกอย่างนี้มีเรื่องอะไรอ่ะ
What ดึกอย่างนี้มีเรื่องอะไรอ่ะดูมาเมานะเธอ อันนี้เราจะคิดได้ว่ามันคืออะไรกันแน่มันคือการกดยั่วยวนเพื่อที่จะรับหัวใจมอบหัวใจแล้วจะมีแถบข้างขวาความสงบขึ้นมาซึ่งมันดูตูมมาก ก็จะมีเสียงขึ้นมา กดรัวๆก็จะมีเสียงรัวๆ What the fuck โอเคเป็นการเปย์สาวที่ผมว่าเปย์สาวเพื่อ
อย่าทำอย่างนี้
อย่าทำอย่างนี้คืออะไร ต้องจ่าย10เพชรเพื่อที่จะยั่วยวน10ครั้งมาเดี๋ยวนะ ก็น่าจ่าย แป๊บนึงนะเปิดก่อนโอเคได้ของวันนี้นะผมอยากอัพคุณภาพแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าอยากจ่ายก็จ่ายไป แล้วก็ไป มันเป็นการเปย์แท้จริง ไม่ได้แล้ว รอวันนี้ก็ได้โอเคเราจะรอฟื้นฟูแล้วก็ค่อยเปย์เธอต่อนะจ้าอย่าจ้าจ้าซึ่งเรามีค่าสะสมเพียงพอแล้วตัวละครหลักถึงค่าเวลพวกนี้ถึงสามารถจะเปย์สาวๆคนอื่นได้นะผม จะมีรายชื่อพวกนี้ที่สามารถจะปลดล็อกได้ก็มีเนี่ยที่ขึ้นหน้ามาให้เราเปย์ทั้งหมด5ตัวละครนะผม ซึ่งผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราเปย์จนกระทั่งครบ หลอดจะเป็นไง
ดึกอย่างนี้มีเรื่องอะไรอ่ะ
เหมือนเมาอ่ะ เหมือนเมาเลยถ้าเกิดกดดูในส่วนของตัวละครตรงนี้ก็จะมีขึ้นพวกนี้นะผมข้อมูลสาวใช้
ดึกอย่างนี้มีเรื่องอะไรอ่ะ
<laughs> ยาแล้วผมก็มีแบบโต้ตอบสาวใช้ที่เมื่อกี้เรากดไปแล้วโยยวนนะผมที่เพิ่ม EXP สาวใช้ผมเพราะความชอบก็คือมอบของขวัญให้ตอนที่28นะผมแล้วก็ฝึกฝนคู่สาวใช้นะผมที่จะได้รับยาคุณภาพด้วยนะผมใช้ฝึกฝนคู่มาเพนคู่กับยาได้รับยาอัพคุณภาพก็เป็นเกมที่เราไปตบ monster เพื่อเปย์สาวเพื่อได้พลังเพิ่มเติมอย่างที่เห็นนี้นะผมรู้สึกว่ามีข้อความที่ติดเรทเยอะมาก ปวดหัวเลยกับเซิร์ฟไทย <laughs> ปวดหัวเลย จริงๆปิดได้นะตอนนี้จะปิดได้ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันเต็มไปด้วยคำหยาบคายหรือว่ารู้สึกว่ามันรกตามากไปอ่ะก็คือกดที่ข้อความเด้งแล้วก็กดคำว่าปิด ก็จะไม่มีขึ้นแล้วนะครับผมถ้าเกิดอยากเห็นข้อความก็กดขึ้นมาแล้วก็จะเด้งขึ้นมาที่เห็นนะครับผมก็ มันจะมี <laughs> ข้อความมากมายที่มีข้อความที่เป็นแบบ พวกนี้นะคือกดไปปั๊บก็จะขึ้นข้อความขึ้นมาเป็น auto เลยนะผม เนี่ยก็สามารถที่จะกดได้นะครับผมแต่บอกเลยว่า พอเห็นคำหยาบคายหรือคำแปลกๆมากขึ้นก็ปิดดีกว่านะ <laughs> ปิดไปนะผมแล้วก็เล่นไปตามปกตินะเรื่อยๆอัปเกรดเรื่อยๆแล้วก็ซึมซับเนื้อเรื่องราวของเกมนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม โอเคสักรอบนึงมา มีอยู่เท่าไหร่นะ ตอนนี้883นะผมจ้าง10ครั้งราคา748เป็นราคาที่ถูกมากลดราคาอยู่นี้รีบกดเลยดีกว่านะ ขอได้พี่หมีโรลี่
เป็นคนหรือผี
ปุ๊ก ตัวละครนี้มีแล้ว
ไม่ผี ไม่เสีย
คือเราได้เศษ10จากการเลือกไงแล้วตัวละครนี้ซ้ำไม่เป็นไร มันได้ง่าย โอ้ได้สีฟ้ามาเลยแต่คงยากอ่ะโอเคตรงส่วนนี้อ๋อถ้าเกิดจ้าง20เอาโอเคถ้าเกิดจ้างบ่อยๆจะได้ อุ้ย2คนโอเค2คนนะถ้าเกิดผมกดนี้ปั๊บแล้วผมไป โอเคกดอีก2ครั้งนะผม น่าจะได้พอดี
ข้าคอยฟังคำสั่งของท่าน
โอเค
อยากลองรู้สึกเงาฝันมรณะไหม
แล้วก็ได้หรูหราอีกรอบหนึ่ง อีก4ครั้งเอาอ่ะค่อยๆไปนี่ผมเล่นแค่3ชั่วโมงได้ขนาดนี้นะ อันนี้คือปั๊มตังอันนี้ไม่ใช่ปั๊มตังอันนี้คือเรียกว่าเปย์ตังกับตรงนี้เยอะมากแล้วผม สีทองสีส้มนะผมได้ตัวพี่หมี
ความของเทพแห่งทะลุร่างของท่าน
โถย
ถึงจิตวิญญาณ
ข้าคอยฟังคำสั่งของท่าน
พอแล้วไม่เอาแล้ว
ดึกอย่างนี้มีเรื่องอะไรอ่ะ
โอเคไปต่อไปต่อเช้าแล้วจ้าตื่นดึกอะไรแล้วตอนนี้ บ่ายเนี่ยบ่าย 3แล้วเนี่ย เมาเนี่ยเมาเยอะเนี่ย ยั่วยวนต่อท่ายั่วยวน มีถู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 มีโชว์เลื่อนร่าง โอเคเต็มแล้วแล้วไงต่อดูสิได้ของขวัญต่อนะผม
ในที่สุดก็เสร็จแล้ว
ที่สุดก็เสร็จแล้วคืออะไรวะ เสร็จอะไรเธอเสร็จอะไรยังไง โอเคได้แล้วแล้วก็ตื่นเต้นเต็มที่แล้วแล้วไงต่อ อ๋อกดที่เหลือก็กดได้แค่ EXP นะผมแต่ว่าแถบนี้เต็มแล้วก็คือทำอะไรไม่ได้แล้วนะผม ในที่สุดก็เสร็จแล้วนี่คืออะไร What the hell อะไรตัวละครอื่นเราปลดล็อกตัวละครพวกนี้แล้วก็ให้ตัวละครหลักเวลเท่านี้ค่าสะสมเพิ่มขึ้นถึงเท่านี้ก็จะได้ ไปปลดล็อกตัวละครตัวอื่นที่มีได้รับยาอัพคุณภาพได้รับตังค์เพิ่มจากการยั่วยวน นะครับผม
ดึกอย่างนี้มีเรื่องอะไรอ่ะดึกอย่างนี้มีเรื่องอะไรอ่ะ
แล้วดู นะก็คือที่เหลือส่วนของของขวัญกับฝึกฝนคู่มันต้องรอเวลตามนี้ก็เลย อาจจะยังเล่นไม่ได้ใน part นี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่ก็คือคร่าวๆเกมนี้ก็คือมานี่แหละครับผมที่ผมบอกตอนกลางๆเกมว่ามันคือการสู้กับปีศาจเพื่อเปย์สาวนะครับผมโอเคก็วันนี้นะครับผมสำหรับเกม Crown of Hero นะผมเป้าหมายของเกมชัดกระจ่างเรียบร้อยนะว่าเป็นเกมเปย์สาวนะครับผม โอเคซีทำไปเลยบาย